ในตอนที่2นะคะ เป็นเรื่องของการ ก็ยังอยู่ในหน่วยของพื้นที่ผิวและปริมาตรของปริซึมและทรงกระบอกนั่นแหละนะคะ แต่เป็นเรื่องของการหาปริมาตรของปริซึมนะคะ ปริมาตรคืออะไร ปริมาตรก็คือความจุ มันคือความจุนั่นเอง ดังนั้นปริมาตรไม่ใช่หาพื้นที่ ดังนั้นหน่วยนะคะ หน่วยย้ำเลย หน่วยต้องเป็นลูกบาศก์ ลูกบาศก์ ลูกบาศก์อะไรก็ว่าไปนะคะ ถ้า เขาวัด ปริซึมของเราหน่วยเป็นเซนติเมตรก็กลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าเป็นเมตรก็เป็นลูกบาศก์เมตรนั่นเอง โอเคไหมคะ อ่ะ มาพื้นฐานกันก่อนเลยเนาะ ครูก็จะมี รูป1กับรูป2การหาปริมาตรเราต้องมองให้เป็น รูปที่1นะคะ มีความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่ รูปที่1คือรูปนี้ มีกว้างเท่าไหร่คะ กว้างยาวเท่ากันเลย เป๊ะๆเลย 2เหมือนกัน ถูกไหมคะ 2หน่วยใช่ไหมคะ กว้าง 2หน่วย ยาว ก็2หน่วย ความสูงดูเป็นไหม ความสูงก็ต้อง ตั้งฉากกับ ฐานถูกปะนะคะ ความสูงก็จะเป็น2เหมือนกันนะคะ รูปที่1มีปริมาตรเท่าไหร่ วิธีการหาปริมาตรนะ ก็คือเอา กว้างคูณยาวแล้วก็คูณสูงนะคะ ตรงนี้ก็สูงนะ นี่คือสูงเหมือนกันหมดเลยนะคะ กว้างคูณยาวคูณสูง ก็คูณไปเลย 2คูณ2คูณ1คุณแนนเขียนผิดเนี่ย สูงต้องเป็น1นะคะ สูงต้องเป็น1 เห็นไหม สูงก็คือ1หน่วย เห็นปะ นะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 2คูณ2คูณ4 4คูณ1เป็น4นั่นเองนะคะ ลูกบาศก์หน่วย ถ้าไม่มีหน่วยมาให้เราก็เขียนว่าลูกบาศก์หน่วย แค่นั้นเองนะคะ นี่แหละคือสูตรมาเลยนะเนี่ยนะคะ สูตรของมันเลยก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง สูตรของมันจริงๆอะนะ พื้นที่ฐานคูณสูง อ่ะ มาดูพื้นที่สูตรปริมาตรนะ พื้นที่ฐาน คูณกับสูง พื้นที่ฐานคูณสูง มาดูว่าตรงไหนเป็นฐาน ฐานคือตรงนี้ เห็นปะ อันนี้พื้นที่ ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมเราก็ต้องหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง แล้วค่อยไปคูณสูงอีกทีหนึ่ง สูงในที่นี้ไม่ใช่สูงของสามเหลี่ยมนะ แต่เป็นสูงของปริซึมนะ สูงอันสุดท้ายเนี่ย สูงตรงนี้เป็นสูงของปริซึม นะคะ มาร์กไว้เลยนะคะ อันนี้เป็นสูง ของ ปริซึม เป็นสูงของปริซึมนะคะ รูปนี้ รูปที่2เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมฐานของมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเราก็ใช้สูตรกว้างคูณยาวได้เลยแต่ถ้าเป็นจัตุรัสก็เป็นด้านคูณด้านก็เหมือนกันเนาะเอาด้านนี้มาคูณกับด้านนี้แค่นั้นเองหรือด้านนี้คูณกับด้านนี้ได้หมดเลย นะคะ แล้วก็พอหาพื้นที่ฐานปุ๊บก็เอาไปคูณกับความสูงของปริซึมก็จะได้ปริมาตรออกมาโคตรง่ายนะคะแต่ถ้าเป็นห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมก็มีความยากนิดนึงนะคะไม่มีสูตรเราก็แบ่งไอ้ตัวฐานเนี่ยเป็นเลขาคณิต2รูปคือสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมหาพื้นที่ฐานมาบวกกันนะคะต่างคนต่างก็หาไอ้สามเหลี่ยมเนี้ยก็หาเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงได้เท่าไหร่สมมุติได้20ตารางเซนติเมตรใช่ไหมสี่เหลี่ยมนี้ก็หามาแล้วได้10ตารางเซนติเมตรก็เอา10กับ20มาบวกกันก็จะเป็น30ตาราง เซนติเมตรโอเคไหมคะถ้าเป็นหน่วยเซนนะแล้วก็เอามาคูณกับความสูงของปริซึมก็จบเลยในเรื่องของหารปริมาตรจากหน่วยตารางก็กลายเป็นหน่วยลูกบาศก์เลย หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมแบ่งยังไงหกเหลี่ยมแบ่งยังไงคะหกเหลี่ยมก็จะแบ่งครึ่งแบบนี้เลยก็จะได้คางหมู2รูปถูกป่ะ คางหมู2รูปนะ ก็หาพื้นที่ปุ๊บก็ไปคูณกับสูงของปริซึมก็จะได้ปริมาตรเช่นเดียวกัน มาเริ่มที่ตัวอย่างที่1กันเลย ตัวอย่างที่1นะคะก็จะมีปริซึมทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังนี้นะคะ ฐานอยู่ตรงไหน ฐานอยู่ตรงไหนคะ ขอวาดเติมต่ออีกนิดนึงนักเรียนจะได้มองออกง่ายๆง่ายหรือยากกว่าเดิมนะฐานก็คือส่วนนี้ถูกป่ะส่วนนี้ มันเป็นสี่เหลี่ยมที่มันมีความกว้างเป็น5ความยาวเป็น8ดังนั้นพื้นที่ฐานเราก็ได้ละ5คูณ8แล้วก็คูณกับสูงของปริซึมก็ตรงนี้ก็คือคูณ10นั่นเอง ก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องมาเขียนสูตรกันก่อนนะคะจากการหาปริมาตรนะคะก็เท่ากับพื้นที่ฐานคูณกับสูงนะคะพื้นที่ฐานของเราเป็นสี่เหลี่ยมก็เอา5มาคูณกับ8ถูกป่ะแล้วก็คูณกับสูงของเราปริซึมของเราสูงเท่าไหร่คะ10ถูกต้องไหมคะก็เลยคูณ10แต่ที่จริงเปิดวงเล็บได้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นการคูณทั้งหมดดังนั้นเปิดวงเล็บเลยนะคะ ค่อยๆคูณไปคิดเลข5 8 40นะ40คูณ10ได้400ปริมาตรหน่วยเป็นอะไรนะ ลูกบาศก์ลูกบาศก์อะไรเอ่ยก็มาดูความยาวในแต่ละด้านของปริซึมของเราลูกบาศก์เซนติเมตรดังนั้นปริซึมรูปนี้นะคะมีปริมาตรอยู่ที่400ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองหรือความจุของมันอยู่ที่400ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อไปข้อ2ข้อ2เป็นปริซึมสามเหลี่ยม มาดูฐานให้เป็นฐานอยู่ตรงไหนฐานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะฐานอยู่ตรงนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ฐานของเราเป็นสามเหลี่ยมก็ต้องใช้สูตรเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงพอคิดแล้วได้เท่าไหร่แล้วค่อยไปคูณกับความสูงของปริซึมอีกทีหนึ่งความสูงอยู่ตรงนี้คือ12เนาะ อ่ะ จากสูตรการหาปริมาตรนะคะเท่ากับพื้นที่ฐาน คูณสูง นะคะพื้นที่ฐานคูณสูงฐานของเราคือสามเหลี่ยมใช่ไหมก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงถูกต้องไหมคะแล้วก็คูณสูงของปริซึมอีกทีหนึ่ง โอเคไหมคะ อ่ะมาดูสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี้ ฐานอยู่นี่แล้วก็ตั้งฉากกับตรงนี้ด้วยแสดงว่าฐานยาว6สูงยาว8อันนี้ของตัวนี้นะดูให้ออกนะเรามองที่ฐานก่อนนะพื้นที่ฐานเราต้องหาตรงนี้นะคำว่าสูงเนี่ยมันใช้ร่วมกันแต่มันคนละอย่างกันนะสูงตัวนี้สูงในเนี้ยมันเป็นของความสูงของฐานซึ่งเป็นสามเหลี่ยมแต่สูงอันเนี้ยมันเป็นความสูงของปริซึม นะคะดังนั้นต้องคนละเลขนะคะ เศษ1ส่วน2คูณฐานคือ6สูงคือ8นะคะแล้วก็คูณสูงของปริซึมอีกทีนึงคือ12นะคะก็ตัดกันไปเลย2 1 2ตัดกับอะไรก็ได้2 6 18แล้วกัน ไอ้2 6 12แล้วกันนะคะ เท่ากับ เหลืออะไรคูณกันคะเหลือ6คูณ8คูณ6 6 6ได้36 36คูณ8ก็ได้288หน่วยเป็นลูกบาศก์อะไรเอ่ยมันมีไหมมันมีหน่วยมาให้ไหมถ้าไม่มีก็เป็นลูกบาศก์หน่วยแค่นั้นเองดังนั้นปริซึมสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะก็มีความจุอยู่ที่288ลูกบาศก์หน่วย โอเคไหม2ข้อไปแล้วผ่านไป ต่อไปข้อ3นะคะเป็นปริซึมของ สี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะไปมองกันว่าฐานอยู่ตรงไหน ฐานอยู่ตรงนี้เนาะตรงไหนที่จริงด้านนี้ก็ได้นะฐานถ้าเป็นด้านนี้ก็ได้นะสูงของเราก็จะเป็นตรงนี้นะคะแต่ด้วยความที่ เซนส์ของเราอะเนาะสูงมันก็ต้องตั้งจากพื้นดินไปใช่ป่ะเราก็เลยเอาฐานไว้ตรงนี้ นะฐานสองด้านอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมซึ่งมีความกว้างเท่ากับ7แล้วก็มีความยาวเท่ากับ15แล้วก็พอเอากว้างคูณยาวคูณกันปุ๊บไปคูณกับความสูงของปริซึมคือ3เมตรก็จะได้ปริมาตรออกมาถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมเนี่ยมันง่ายนะคะ จากสูตรการหาปริมาตรก็คือพื้นที่ฐานคูณสูง พื้นที่ฐานของเราก็คือ อะไรคะ กว้างคูณยาวถูกป่ะเนี่ยกว้างคูณยาวถูกป่ะก็คือเอา15คูณ7แล้วก็คูณความสูงความสูงในที่นี้คือความสูงของอะไรคะ ของปริซึมก็คือ3เมตรก็คือเอาคูณ3เข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะมันหน่วยเดียวกันหมดเนาะก็เลยคูณยาวได้เลย นะก็เอา15คูณ7นะ7 3 21นะอันนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็เอา15คูณกับ21ได้315นั่นเองดังนั้นปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะจุได้ถึง315ลูกบาศก์อะไรคะไปดูความยาวในแต่ละด้านมันวัดเป็นหน่วยอะไรหน่วยเมตรก็ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง โอเคไหมตัวอย่างผ่านไปแล้วต่อไปเป็นแบบคางหมูบ้างนะคะคางหมูฐานของมันก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะคะสองด้านนะคะฐานคางหมูสูตรก็ต้องหาสูตรพื้นที่ฐานของคางหมูออกมานะคะ จากปริมาตร พื้นที่อะไรนะพื้นที่ฐาน คูณสูง สูตรของสี่เหลี่ยมคางหมู ก็คือเดี๋ยวเขียนสูตรไว้นี่เนาะเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณสูงของ ปริซึมอีกทีหนึ่งสูงของปริซึมอยู่ตรงนี้นะคูณ7นะ ต่อไปมาดูไอ้ตรงนี้ มันมีอะไรบ้างเขาบอกเศษ1 2คูณสูงสูงของสามเหลี่ยมไอ้สี่เหลี่ยมคางหมูสูงมันก็ต้องตั้งฉากใช่ไหมสูงก็ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือของอันนี้นะ5เซนติเมตรนะคะสูงของปริซึม ตรงนี้ก็คือ5เซนติเมตร ไอ้สูงของสี่เหลี่ยมคางหมูคือ5เซนติเมตรต่อไปผลบวกของด้านคู่ขนานตรงนี้มันขนานกันถูกป่ะด้านนี้มันไม่ขนานกันแน่นอนอันนี้เอียงคะเลเทเลยนะคะ10บวกกับ7ก็ได้17แล้วก็มาคูณกับความสูงของ ปริซึมอีกทีหนึ่งก็คือคูณ7นั่นเอง17คูณ5ได้เท่าไหร่คะ85แล้วก็เอา85ไปคูณ7เลยก็ได้85ไปคูณ7เลยก็ได้595นะคะ ขออนุญาตลบครูคูณรวบเดียวเลยนะเอา5คูณ17คูณ7ได้595แล้วก็เอาไปหาร2นะคะได้ 297.5 ลูกบาศก์ลูกบาศก์อะไรลูกบาศก์อะไรคะ เซนติเมตรนั่นเองโอเคไหม อ่ะต่อไปเป็นงานที่7นะคะของพวกเรานะคะก็จะมี ตามเลขที่ดังนี้เลยเลขที่1ถึงเลขที่10ทำข้อนี้นะคะให้หาปริมาตรของปริซึมที่กำหนดให้สิ่งที่หนูต้องบอกก็ต้องบอกด้วยว่ามันเป็นปริซึมอะไรนะคะอันนี้11ถึง20จะทำข้อ2นะคะ21ถึง30จะทำข้อ3นะคะ31ถึง45จะทำข้อ4นะคะ คนหนึ่งจะทำแค่ข้อหนึ่งนะคะหรือใครอยากทำทุกข้อก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ อ่ะจบแล้วในตอนที่2โอเคเนาะ